สินค้าโรตารี่ให้ FC ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับอ่ะใครมองหาโรตารี่อยู่นะครับอ่ะขนาด2เมตร20 เราจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ วันนี้มี 3 ตัวให้เลือกนะ เป็นยี่ห้อ KMT 1 ตัวนะครับใครที่ใช้รถใหญ่อยู่แล้วมองหาโรตารี่ที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ KMT ครับ ดูหัวเกียร์เขาจะใหญ่มากๆนะครับ มี คลัตช์ในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโครงสร้างสวยนะครับ แต่ใบจะเหลือน้อยนะครับเสี่ยอ้วน ก็จะขายอยู่ที่ 40,000 นะ ใครมองหายี่ห้อ KMT นะครับสำหรับใช้กับรถประมาณ100แรงนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เอาไปเปลี่ยนฟันเพิ่มนะครับซื้อฟันสัก5,000นะครับ ประมาณต้นทุนรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณ45,000นะครับ ก็ได้โรตารี่ที่เป็นระบบเฟืองนะ ของ KMT นี้เป็นระบบเฟืองเลยนะครับ แต่ใครที่อยากได้ตาช้างนะครับอ่ะเสี่ยอ้วนมีอยู่ 2 ตัวครับ ขายอยู่ 55,000 บาทนะครับ มี 2 ตัวสีเงาเงาเลยนะครับ 55,000 บาทนะครับอ่ะอันนี้ฟันเต็มๆเลยนะครับ ฟันยังไม่สึกนะ 55,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาก็ฟันสึกหน่อยนะครับ ก็คิดด้วย 53,000นะครับอ่ะใครมองหาโรตารี่ สองยี่ห้อนี้นะครับKMT จะเป็นระบบเฟืองนะครับ ขายแค่ 40,000 เปลี่ยนฟันเพิ่ม ก็ ลองรวมๆดูนะครับ แล้วก็ จะมีของยันมานะครับ สภาพก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ ตัวละ 50,000นะครับ จะมาถึงประมาณวันนี้นะครับ ใครอยากได้ KMT ยันมาแล้วก็อันนี้ตาช้างนะครับ ก็เข้ามาเลือกเอานะครับ2เมตร20แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นขนาด 183 183 นี่จะเป็นสภาพรวมๆนะครับ เป็นสภาพรวมๆมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัว แต่เป็นสภาพรวมๆนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่เกรด A นะ รวมๆก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สีดีแต่ฟันเหลือน้อยนะครับ ขายอยู่ 39,000นะครับ สีดีฟันเหลือน้อย 39,000อันนี้ก็จะมีเก่านะครับ ตามอายุเขาเลยนะครับ เป็นราช้างเหมือนกันนะครับ ขาย 28,000นะครับ ตัวนี้ ห้องโซ่ใหม่ <laughs> หัวเกียร์ไม่เคยรื้อแต่ผุมากๆนะครับ ขายอยู่ 20,000นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสภาพรวมๆนะครับ ตัวนี้นะครับขาย 33,000ก็จะ ฟันสวยนะครับ แต่ก็เริ่มผุนะครับ ก็เขาเรียกว่าสภาพรวมๆนะครับ ไม่ใช่พระเอกนะครับ แต่ก็เป็นราคาที่ลูกค้าบางคนก็ชอบนะครับตัวนี้ฟันสวยนะครับ ฟันสวย อุปกรณ์ครบเลยนะครับขายอยู่ 38,000นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็โรตารี่ใหม่นะครับโรตารี่ใหม่เราก็มีเยอะนะครับ มียี่ห้อนาซามียี่ห้อสยามอิมพลีเมนต์นะครับ ใครที่อยากได้โรตารี่ใหม่ เราก็มีราคาพิเศษให้ พิเศษมากๆเลยนะครับ โทรสอบถามราคาก่อนก็ได้ว่าเราขายให้เท่าไหร่ RX โทษทีขนาดเมตร65ขายเท่าไหร่ 40,000 มีไหมสอบถามก่อนก็ได้ <laughs> แล้วก็185นะครับ185สอบถามก่อนก็ได้ 50,000 มีไหมสอบถามก่อนก็ได้นะครับเรามีราคาพิเศษให้ยังไม่แจ้งราคานะครับ <laughs> ให้สอบถามเอานะครับใครสนใจโรตารี่ทั้งใหม่ทั้งมือสองนะครับ เข้ามาดูได้ แล้วก็ FC ที่จะซื้อโรตารี่ยันมานะ เสี่ยอ้วนมีโรตารี่ยันมาเข้ามาอยู่3ตัวนะครับก็น่าจะเป็นตัวสวยๆอยู่2ตัวนะครับตัวกลางๆอีกตัวนึงนะครับก็สอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะอยากได้อะไรก็โทรมานะครับขอบคุณครับ